ทีม เอ ดี เอ็ม หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ด บอกคันหน้ารับโทรศัพท์ด้วยครับเขาจะบอกว่าให้หักพวงมาลัยซ้าย โทรแล้วรับโทรศัพท์ด้วยครับจะได้บอกว่าหักพวงมาลัยซ้ายสำหรับรายนี้นะครับ ไม่รับโทรศัพท์เพื่อนเลยไม่รู้นะครับแหม เขาเปล่าครับเขาเขาอยู่ในความคุยกันแล้วทางวิทยุครับไปไป ต้องโทรศัพท์แล้วครับ ครับเลือกลายกันแล้วครับ ซ้ายมือลายแบบนี้นะครับด้วยตอนเบื้องต้นจะภาพจับอยู่เนี่ยนะครับ ลายแบบนี้จากบ่อดักหมายเลขหนึ่งของ เอส เอส ที่หนึ่งตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายมันแข็งครับทางด้านขวาเนี่ยมันนิ่ม ฉะนั้น ผมดูจากตรงนี้แล้วถ้าส่งกำลังไม่ดีวันนี้มีโอกาสเห็นรถพลิกนะครับระวังกันดีนะครับมีโอกาสเห็นรถพลิก และพลิกเนี่ยจะพลิกทางขวาด้วย เพราะทีมงานนักแข่งเริ่มมองสภาพดินแข็งบนต้นไม้แล้ว
มองไม่เห็นติด
แต่มันแข็งก็จะเพิ่มที่ซ้ายครับทั้งที่ขวาเนี่ยส่งกันไม่ดีนะครับไอแรงๆมีโอกาสตะแคงพลิกนะครับของก็ต้องการอยู่หัวเหมือนกันนะครับระดับนี้ต้องการดีครับ
ต้นไม้
เอาวางไปแล้วครับ ฝั่งนู้นก็มันนะครับส่งกันแบบเพลินๆกัน ภาพตอนนี้ ก็แรงการขึ้นรถนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับโมเตอร์สามคนลงมาช่วยกันหมดแล้วนะครับ
เห็นนะ
รถยังรออยู่ครับ ทีมออกแบบมาว่า ข้ามไปฝั่งนู้นโคต้องมาช่วยอยู่ดีวิ่งเหนื่อยครับ กระตุกขึ้นไวนะครับกระตุกขึ้นนิดเดียวครับ ฝึกขึ้นมาได้ ไปแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนจะรอโคนะครับพอรถติดไปได้ไม่รอแล้วโควิ่งเหมือนเดิม สำคัญนะครับเพราะตำแหน่งที่ให้กันในทุกคันบนรถเนี่ยเราเรียกว่า driver คนขับ co-driver คือช่วยขับนะครับไม่ใช่แค่บอกทางเฉยๆบางโอกาสจะมีเห็นตลกตลกสนุกสนุกนะครับคนขับมาเป็นเนเนคนขับมาเป็น co co มาเป็นคนขับด้วยก็มีเหมือนกันเพราะในกติกาเราออกแบบไว้ให้เป็น co-drive นะครับไม่ใช่แค่เนบอกทางเฉยๆเหมือนกับในการแข่งขันคอนเนลลี่นะครับ มาดูคนสุดท้ายครับ สายลึกจริงๆครับทางด้านขวาครับมันลึกครับ กลับมาแล้วครับเขามากดเวลา เดี๋ยวทางด้านนี้ ทางด้านนี้เดี๋ยวต้องเว้นให้ช่างภาพนะครับได้ได้แปลนภาพด้วยนะครับขอบคุณครับให้ช่างภาพอยู่ตรงนี้เพราะว่าส่วนเนี้ยมันจะเป็นส่วนเก็บ record สำหรับกติกาที่ทุกคนต้องอยู่บนรถด้วยนะครับขอบคุณครับพี่ครับ ออกมาด้านนอกแป๊บนึงครับโอ้โหผิดหูผิดตาไปเลยครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมเกมในสนามช่วงเช้าเนี่ยมีแค่ทีมแข่งทีม service ครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมที่เดินทางมาแข่งขันแล้วก็มาชมเกมกันทำมีมากหน้าหลายตาครับอยู่สถานที่แห่งนี้ครับบริเวณ parc fermé ของทาง ออฟโรดประเภททีม ก็มีข้อติงสักเล็กน้อยครับบริเวณ parc fermé ผมอยากจะให้ผู้แข่งขันได้เข้าไปแข่งได้โปรมากกว่านี้นะครับก็อยากจะให้รถ service รถ service สองคัน นะครับรถ service สองคันตรงนี้นะครับได้ขยับนะครับ ได้ขยับนะครับเพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกนักแข่งนะครับได้ flow ไปเข้าสตาร์ทนะครับสองคันตอนนี้จะเป็นวีโก้กอไก่สองสี่เจ็ดหนึ่งแปดแปดนะครับแล้วก็วีโก้หนึ่งกอ service นะครับเป็นโตโยต้าวีโก้ครับหนึ่งกอไก่ชอชิงเจ็ดหนึ่งแปดแปดครับ และหนึ่งทอเท่าจอจานหนึ่งแปดห้าศูนย์ครับขยับรถด่วนเลยครับอยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางได้รถเข้าไปแข่งได้ flow มากกว่านี้ในการเข้าไปในสตาร์ทนะครับ รถแข่งสองคันนะครับ รถ แล้วก็อีกหนึ่งคันครับกอไก่จอกอไก่ชอชิงเจ็ดหนึ่งแปดแปดนะครับ ถ้าถ้าหนึ่งแปดห้าศูนย์เป็นของ นะครับให้กับทางงานช่างภาพและก็รวมถึงทางแข่งด้วยนะครับและให้ทางออกแบบเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่า ฝนจะต้องตกนะครับ เป็นเรียนพอไทยมอเตอร์ครับผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของหมายเลขสี่สิบห้าครับยอดแหลมสี่คูณสี่บายช่างแบงค์ครับ เอ่อสี่สิบห้าตอนที่รอสตาร์ทอยู่นะครับ ขอไปด้วยครับ ต่อรอสตาร์ทอยู่นี่นะครับ อภิชาติกุลชาติครับขอบคุณนะครับ แต่ก็เม้นมาบอกว่าผมไม่ยอมครับก็จะรอดูมหาชัยครับขอโทษด้วย ขอขออนุญาตอ่านชื่อท่านก่อนนะครับสำหรับผมไม่ยอมดูมหาชัยมหาชัยพี่จีหรือพี่บอลขับครับอ่าเดี๋ยวต้องให้ทีมงานเดี๋ยวไปดูให้นะครับสำหรับทางมหาชัยวิรศักดิ์อรุณสุวรรณรัตน์นะครับบอกว่าใครขับกันแน่ครับ ครับสำหรับคันนี้ครับทางหน้าจอที่ผ่านมาครับของทางหมายเลขสี่สิบห้านะครับ ที่สตาร์ทแล้วรอจอดที่เพราะว่านี่ก็รอ take ครับ ถ้าจะไปได้ไหม เทคอย่างที่ว่านะครับจับภาพมา ไม่ take ครับ สู้สู้ในการชีวิตเลยครับรู้ตัวเลยครับ นะครับตอนนี้เส้นนี้ต้องเป็น belt นะครับเป็นของต้นไม้ก่อน แล้วแต่เป็น belt ยาวครับติดประตูครับ หัวแต่ดึงอยู่ผมก็ belt ผมไปคล้องก่อนแล้วกัน belt หนายาวไปผมเอาสั้นๆเงี้ยมาคล้องของต้นไม้ต้นเล็กเน้นตรงโคนครับ เน้นก็ตรงโคนผมคล้องรอเสร็จแล้วน้าเชือกมาหรือยัง ไอ้เชือกน้าไปพันกับ belt ไอ้ยาวๆนั่นเองไปจังหวะนี้มามามานาลีลากันผมมาเองทำอะไรอยู่ belt ของน้ามันยาวไปมาผมกันที่สองมาช่วยกันครับนี่ครับเสื้อคล้องมาเรียบร้อยสำหรับเอ่อ กันสลิงขาดนะครับขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวอยู่ไหนบนคนไปแล้วครับ ก็แล้วสี่ส่วนสี่ครับ วันนี้น่าจะเป็น co-driver ของคันคันหลังนะครับ ไปแล้วครับเก็บอุปกรณ์เรียบร้อย